ราคาตอนนี้หน้าสวนนะคะแต่ละตัวที่เป็นบอนสีบ้านๆนั้น
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่บ้างเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนิง
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาบ้านสวนวิทยาพรนะคะ เป็นสวนบอนสีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งโคโลนะคะด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องบอนสีกันก่อน วันนี้อยากพา ทุกคนนะคะมาอัปเดตนะคะบอนสีบ้านๆนะคะที่ เราทุกคนน่าจะมีกันแล้วเนาะเมื่อก่อนที่ราคาบอนสีแบบว่าพุ่งไปนะคะ
ค่ะ
เราอยากมาอัปเดตว่าราคาตอนนี้หน้าสวนนะคะ
ค่ะ
แต่ละตัวที่เป็นบอนสีบ้านๆนั้น ราคาเท่าไหร่บ้างเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ตัวแรก
ตัวนี้จะเป็นอีเหนาค่ะ
ค่ะ อีเหนาใช่ไหมคะประมาณนี้ลักษณะของเขายังไงคะ
อีเหนาขาว ค่ะ ก็จะเป็นใบขาวนะคะแล้วก็กระดูกใบจะเป็นสีเขียวค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมบางใบเขาติดสีชมพูคะพี่หนิงคะแบบใบนี้เป็นต้นนี่
ค่ะตัวนี้เขาก็อายุหัวน่าจะแก่จัดค่ะ
อีเหนาถ้าแก่จัดจะเป็นออกเหลืองออกชมพูชมพูแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มีวิธีทำที่ให้ใบเขาขาวไหมคะเพราะว่าบางคนบอกว่าอีเหนาเราไม่ขาวเลย
ถ้าอยู่แดดก็จะออกเขียวค่ะถ้าไว้
ถ้าแดดอ๋อ
ค่ะในร่มก็จะเป็นสีขาว
คืออย่าโดนแดดเยอะ
ค่ะ
ร่มๆหน่อยถึงจะเป็นสีขาวนะคะ ตัวต่อไปค่ะบอนบ้านๆมีอะไรอีกคะพี่หนิง
ตัวนี้จะเป็น เพชรพันล้านค่ะ
เพชรพันล้านใบเขาเหมือนพวกฮกหลงเนาะ
ค่ะ
ต่างกันยังไงคะ
ก็ต่างกันตรงที่ว่าสีใบค่ะ
ค่ะ
สีชมพูก็จะเป็นเปอะๆนะคะต่างจากหกหลง
อันนี้คือเพชรพันล้านนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก้านจะเขียวค่ะหกหลงเขาจะเป็นก้านดำ
จะชมพูอ๋อ อันนี้ก้านเขียวเพชรพันล้านแล้วก็ชมพูเปลอะๆหน่อย
ค่ะ
อันนี้ที่แบบซีดๆแบบนี้เพราะว่าเขาแก่แล้วเหรอคะใบเขาแก่แล้วสีเลยหายหรือยังไงคะหรือว่าเป็นสีนี้
เป็นสีนี้ค่ะเขาจะเป็นออกชมพูอ่อน
อ๋อ เป็นชมพูอ่อนๆบางๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ลืมถามราคาเลย
ๆค่ะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้
ณตอนนี้ก็ขายอยู่ที่150 บาท
150 บาทไซส์ประมาณเท่าไหร่คะสูงขนาดไหน
ก็ สูงประมาณเท่าขวดโค้กอะค่ะขวดโค้กน้อย
ก็ประมาณ ตัวขวดเล็กใช่ไหมคะ
ๆค่ะประมาณคืบ
ประมาณ15เซน
ค่ะ
15 20ประมาณ15-20เซนนะคะเพชรพันล้านอยู่ที่200บาทใช่ไหมคะอ๋อ 150 บาทเพชรพันล้านนะคะ
150
ประมาณนั้น มีตัวไหนต่ออีกคะ
แล้วก็จะเป็นกวนอู
กวนอูนี่ค่ะสีแดง
ค่ะ สีแดง
นะคะกวนอูนะคะก็ใบจะเป็นพลิ้วๆแบบนี้
ค่ะ
สีเขียวๆตรงพลิ้วสีเขียวนะคะ ตอนนี้ราคาหน้าสวนอยู่เท่าไหร่คะพี่หนิง
ตอนนี้ก็หน้าสวนอยู่ที่100 บาทค่ะบวกค่าจัดส่งพื้นที่ห่างไกลก็50
100 บาท อ่า
มารับเองหน้าสวนก็ราคาจะอยู่ที่100
อ๋อโอเค
ถ้าพื้นที่แบบใกล้เคียงที่แม่ค้าวิ่งส่งได้ก็ไม่ได้บวกเพิ่มค่ะ
เห็นพี่หนิงบอกว่าที่สวนเนี้ยนะคะถ้า 2,500 บาทเนี่ย
ค่ะ
ภายใน100กิโลแรกอะไปส่งฟรีด้วย
ค่ะ
ถ้าช้อปปิ้งในสวนนะคะครบ 2,500 บาท100กิโลแรกพี่หนิงไปส่งฟรีเลย
ค่ะ
นะคะแต่นี้ค่าจะส่งเวลาที่เราแพ็คของส่งก็เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ100ไหม
ค่ะ
เริ่มต้นที่100บาทนะคะในค่าจะส่งนะคะ พอมาจากกวนอูต่อไปเป็นอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นกวนอิมขาวค่ะ
กวนอิมขาวอ้าวมันมีขาวกับเขียวเหรอคะ
ก็เป็นสีขาวอะค่ะ
อ๋อโอเคกวนอิมนี่ค่ะกวนอิมใบก็จะพลิ้วๆแบบนี้สวยเชียวตอนนี้กวนอิมอยู่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ก็100เหมือนกันค่ะ
100เหมือนกันนะคะสำหรับกวนอิมเมื่อก่อนแพงมากเลยเนาะตอนที่แบบว่า
ค่ะ
top top pop pop นะ
ใช่ค่ะ
แพงมากเป็นพันเลยนะ
ราคาสตาร์ทก็ใช่
ใช่เรายังจำได้เลย
ต้นเล็กๆก็200 กว่าไปแล้ว
ใช่ นี่ล่ะคะ
ตัวนี้จะเป็นเพชรพิรุณค่ะ
เพชรพิรุณตัวนี้นะคะ
ค่ะเป็นบอนเก่าเป็นบอนพื้นบ้าน
อ๋อ เพชรพิรุณเป็นบอนพื้นบ้านแต่เราไม่ค่อยเห็นเลยอะ
ค่ะก็จะเป็นฟอร์มเหมือนใบคล้ายๆรูปหัวใจก็จะมีเม็ดสีแดง
อ๋อ แดงๆนะคะแต่ไม่ได้เยอะนะคะ
ๆค่ะ
เป็นประมาณนี้สะดือสีแดงเนาะ เพชรพิรุณเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะก็70
ค่ะ
ถึง 100ใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ
โอเค70ถึง 100 ครับ
ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำจำนวนแล้วจะเก็บไว้ดูเล่นมากกว่า
เพชรพิรุณนะคะ ต่อไปค่ะ
ตัวนี้จะเป็นฮกหลงค่ะ
อ๋อฮกหลง ราคาอยู่เท่าไหร่คะ
ก็จะอยู่ที่100และ150ค่ะกระถางก็จะประมาณ6 นิ้วถึง8 นิ้ว
6 นิ้วถึง8 นิ้วนะคะ100ถึง150 บาทนะคะ มีตัวไหนอีกคะ ที่เป็นบอนบ้านของเรานี่เงาะถอดรูป
ค่ะเงาะถอดรูปค่ะตัวนี้
เงาะถอดรูปเขาจะเป็นละไม้คล้ายคลึงกับอะไรคะแดงวัวอะไรแบบนี้ไหมคะ
ค่ะแต่เขาจะเป็น ถ้าอยู่กลางแดดแดดเนี่ยเขาจะแดงกว่า
เขาจะแดงกว่าแดงวัว
ค่ะแล้วก็ใบเขาจะบาง
อ๋อใบเขาจะบางกว่าด้วยนะคะอันนี้คือเงาะถอดรูปนะคะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ๆก็จะอยู่ที่50 ถึง 100
50 ถึง 100โอ้ราคาดีอันนี้น่ารักนะคะเงาะถอดรูปนี้ล่ะคะ นี่ ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้จะเป็นผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นบอนบ้าน
ก็จะเป็นจุดๆสีแดงๆชมพูชมพูอย่างนี้นะคะทั่วกระจายเลยส่วนตรงกลางมันจะเป็นสีเหมือนสี
ๆค่ะ
silver สีเงินนะคะสวยดี แบบนี้อยู่เท่าไหร่คะพี่หนิง
ก็อยู่ที่50 ถึง 100ค่ะ
50 ถึง 100นะคะเหลือทับทิมใช่ไหมคะเดี๋ยวไปดูทางนู้น
อยู่
ดูทางนู้นอุ้ยอันนั้นสวยอ่ะอันนั้นอะไรคะที่ใกล้กับกระเป๋าอ่ะ
ค่ะทับทิมเม็ดใหญ่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือทับทิม
ตัวนี้ ค่ะ
อันนี้ใส่เลย อันนี้คือทับทิมเม็ดใหญ่เหรอคะ
ค่ะ
สวยมาก อยู่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็จะเป็นบอนบ้านๆนะคะ ก็จะอยู่50
ค่ะ
ถึง 100
50 ถึง 100นะคะโหสวยมาก
ค่ะ
คือจริงๆตอนเล็กๆอาจจะดูฟอร์มไม่ค่อยออกใช่ไหมคะพวกนี้เราต้องเลี้ยงให้เขาแบบว่าโตเต็มที่กัดสีเต็มที่ถึงจะได้เห็นความสวยของเขาอันนี้ทับทิมเม็ดใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ นี้จะอยู่ถึง100 ถึง 150 บาทค่ะ
100 ถึง 150 บาทนะคะสำหรับไก่ราชาวดีอุ้ยเมื่อก่อนแพงมาก
ตอนนี้ราคาเขาก็
แพงสุดๆใช่ใช่
drop ลงมาแล้วก็ จะขายอยู่ที่100 ถึง 150
แล้วอีกตัวล่ะคะตัวนั้นคืออะไรคะด้านหลัง
เจ้ากรุงไกเซอร์
ตัวนี้คือเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะอันนี้คือแบบเต็มๆของเขาจะเป็นสีประมาณนี้เหรอคะ
ค่ะ
ออกแดงๆชมพูชมพูอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
ว้าวสวยมาก แบบนี้เท่าไหร่คะ
ก็อยู่ที่50 ถึง 100ค่ะ
50 ถึง 100คือเนี่ยถ้ามันยังไม่เต็มฟอร์มของเขาเนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยสวยนะคะเนี่ยแบบเนี้ย
ค่ะ
ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมองไม่ออกเนาะแต่เนี่ยพอเป็นแบบนี้โอ้โหสวยมากเลี้ยงนานไหมคะถึงจะได้แบบไซส์ประมาณนี้หรือสีกัดสีประมาณนี้
ตัวนี้ก็1 ปีได้ค่ะ
1 ป
ถ้าฟอร์มที่ใบแก่ๆขนาดนี้
ี อ๋อ1 ปีจะได้แบบเต็มฟอร์มแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาหน่อยแต่ว่าก็คุ้ม
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับบอนบ้านๆนะคะใครสนใจนะคะอยากจะช้อปปิ้งนะคะซื้อบอนของพี่หนิงนะคะติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็
Facebook
ค่ะ Facebook หนิงหนิงค่ะ หรือว่าเพจบ้านสวนวิชญาพรบอนสีค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวฟ้าจะทิ้งลิงก์นะคะของพี่หนิงไว้นะคะข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนะคะใครสนใจนะคะก็กดเข้าไปเลยแล้วก็ไปทักสอบถามได้เลยว่ามีตัวนี้ตัวนี้ไหมอย่างนี้นะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่หนิงเขาเป็นเนี่ยเดี๋ยวจะ plan ให้ดูก่อนค่ะเขามีบอนอีกเยอะแยะมากมายนะคะบอนสีนะคะมีหลายเป็น <laughs> ไม่รู้จะกี่สิบตู้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะมีอีกที่อื่นอีกนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครสนใจอะไรลองทักสอบถามพี่หนิงดูนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะพามาดูบอนที่เมื่อก่อนราคาแบบสูงปรี๊ดนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ราคาลงมาแล้วทุกคนจับต้องได้ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ